อีทรักและหลงใหลในวิถีธรรมชาติบำบัดตั้งปณิธานไว้ว่า จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุยืนยาว โดยปราศจากการใช้ยาเคมีตลอดชีวิต
พัฒนาวิจัยถั่งเช่ามาเป็นเวลานานหลายปี ทดลองใช้กับตัวเองและบุคคลในครอบครัว จนตัดสินใจทำแบรนด์ Herb Me ขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ Herb Me ค่ะ คุณพ่ออายุ 84 ปีอะค่ะ แล้วแกค่ะล้มลง เราเลยรีบนำผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ให้คุณพ่อได้ทดลองใช้ คุณพ่อก็กลับมาแข็งแรงขึ้น เบาหวานลดลง ความดันลดลงนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำได้วันละเป็นชั่วโมงเลย คุณสมบัติของถั่งเช่าอะค่ะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนของมะขามป้อมนะคะ จะช่วยเสริมคุณสมบัติของถั่งเช่าทำงานได้ดียิ่งขึ้น เราจึงใส่ส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ลงมาในถั่งเช่าของ Herb Me ค่ะ Herb Me เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ผู้ที่ไม่ควรทานถั่งเช่า Herb Me นะคะ ก็คือผู้ที่ผ่านการผ่าตัดมาใหม่ๆ ผู้ที่แพ้เห็ดไม่แนะนำให้รับประทาน แล้วตามมาตรฐานอาหารเสริมทั่วไป สตรีมีครรภ์ไม่แนะนำให้รับประทานค่ะ เราคัดสรรถั่งเช่าเกรดพรีเมียม ให้สาร cordycepin สูงทำให้ทานแล้วเห็นผลโดยเร็วนะคะ เราใช้มะขามป้อมออร์แกนิกจากธรรมชาติปลอกแคปซูลของเราทำจากเปลือกสน ซึ่งแบรนด์อื่นๆทั่วๆไปไม่มีค่ะ ของเราเป็นธรรมชาติ 100% วีแกนทานได้สบายใจ เราจะมีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ